คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะล่องโตซีนะเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเพื่อนเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเออวันนี้ก็จะมาเล่นเกมใหม่นะเกมต้นไม้นะเพื่อนเออเกมดีๆเลยนะเห็นเขาบอกว่ามาแรงมากเพื่อนเออคือแบบว่าซื้อฟรีนี่ตัวคูณเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะทำยังไงให้ซื้อฟรีและตัวคูณเยอะๆนะเพื่อนเออมาวันนี้ก็ เออก็เอาทุนมาห้าสิบแปดบาทเพื่อนอ่ะก็ขอเริ่มที่ bet สองน้อยๆไปก่อนละกันเพื่อนขอสักสามสิบหมุนไปก่อนนะเออนะโอ๊ยเฮียมาถึงก็เอาเลยว่ะมาโอ้โหเฮียเดี๋ยวถ้าเกิดทุนสูงๆนะเดี๋ยวผมจะซื้อฟรีให้ดูนะเพื่อนเออทุนสูงๆเดี๋ยวผมจะซื้อฟรีให้ดูนะนะเออก็สวยงามแล้วดอกนี้มาโอ้โหขนาดแรกๆนี่เพื่อนโอ้โหแล้วมาแล้วจ้ามันมาแล้วมันเริ่มมาแล้วนะน้องๆซื้อเลยปะซื้อเลยดีปะฮะซื้อเลยดีป่ะเพื่อนเอาหน่อยไหมฮะเอาหน่อยปะเอาหน่อยป้าดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทเพื่อนเฮ้ยแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวจะให้มาดูไอ้ไหนวานเพื่อนที่เขาขึ้นกันนะตรงไหนครับอัลโหลนี่ไงนี่ไงใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันอยู่ไหนเว้ยฮัลโหลเฮ้ยไอตัวที่มันดูนั่นได้เพื่อนดูอะไรอะดูอะไรว่ากดไหนดูที่ใช่เปล่าไม่ใช่ไหนดูตารางเออนี่ไงเพื่อนก็คือไอตัวนี้แหละสัญสัญลักษณ์นั้นเพื่อนไอตัวพวกเนี้ยหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะทำให้ตัวคูณเราเพิ่มเยอะๆนั้นเพื่อนเออก็บอกกันไว้แค่นี้ก็ไว้ก็คือแบบว่าอ่ะเหมือนเกมทั่วๆไปนั้นเพื่อนและตัวไหนแพงสุดก็คือไอ้นี่นะมันคือก้อนอะไรก็เออประมาณนั้นแหละเพื่อนนะเออก็อันนี้ตัวคูณเวลาเราแตกมันก็จะคูณคูณคูณไปเรื่อยนะอันนี้ future ฟรีนะก็สามตัวเพื่อนเออ ก็อันนี้เวลาซื้อฟรีนะเพื่อนแล้วก็ไอ้พวกนี้ตัวคูณนะเวลาเราได้พวกถุงเนี้ยถุงเนี้ยไอ้สามถุงเนี้ยเออมันจะเพิ่มคูณให้เรานะเพื่อนเออวันนี้ก็ ไหนดูดิ โอ้ร้อยเอ้ยร้อยห้าสิบไหวอยู่ ไหวอยู่เพื่อน bet สองร้อยห้าสิบไหวอยู่นะมากดเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะเพื่อนเป็นไงอ่ะวันนี้จะตัวคูณเยอะหรือเปล่าต้องมาดูกันนะเพื่อนเออมาถึงก็คูณเท่าไหร่ห้าอ่าคูณเก้าโอ้โหแล้วไม่มาเฮ้ยมาหน่อยเถอะเดี๋ยวกูเสียหน้าโอ้โหไม่หยุด ไอ้เหี้ยหมุนสุดท้าย เออโอ้โหรอด น่ะเวลาเวลาไอ้ตัวพวกนี้มานะหนึ่งสองสามเนี่ยเออก็มันจะมีตัวพวกนี้ขึ้นมาเลยนะแต่ถ้าเกิดมันหมุนฟรีเนี่ยหมุนทิ้งไปมันก็จะหมดเห็นไหมเพื่อน อ่ามันมาแล้วเห็นไหมแค่ตัวเดียวมันก็ขึ้นเป็นสามตัวสามสามทีนะเออ ก็ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่าไม่ ถุงทองเข้าหน่อยก็ได้นะถุงทองเข้าหน่อยก็ได้ก็ดีเออโอ้โห เฮ้ย มาหน่อยเถอะนะกูเสียหน้าเออนี่ไงถุงทองมาแล้วเพื่อนนะนี่ไงดูกันตรงนี้แหละเป็นไงอ่ะมันตัวคูณมันแบบว่ามันเพิ่มให้เพื่อนๆนะมันเพิ่มให้คนอื่นนะนี่ไงดอกนี้แหละมันผูกกับต้นไม้ และมันจะคูณให้ทุกคนเออไอ้เหี้ยดีตรงนี้แหละดีตรงนี้แหละแล้วมันด้วย bet สอง bet สองจะได้เท่าไหร่นะวันนี้เออซื้อไปร้อยห้าสิบบาทแต่กูว่ากูได้เกินคุ้มแล้วเอาปะ กูได้เกินคุ้มแล้วมันคูณอย่างเงี้ยมันคูณอย่างเงี้ยเพื่อนๆเออแต่ว่ามันก็ต้องดูเวลาการแตกของแต่ละเกมด้วยนะว่าเวลาไหนนะเออว่าเกมไหนแตกเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเออ จะเพิ่มอัตราการแตกเท่านั้นเองเพื่อนนะแต่ใครที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนโอ้โหแล้วคูณมาเท่าไหร่คูณมาเท่าไหร่ดอกนี้หนึ่งร้อยหนึ่ง และ สองเป็นสองคูณหนึ่งร้อยหนึ่ง ได้เท่าไหร่สองร้อยสองบาทเฮีย เออก็พอได้อยู่นะได้ห้าสิบบาทนะเออแต่ว่ามันคูณเยอะนะคูณหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะเออก็ได้เรื่องอยู่นานเพื่อนมาเดี๋ยวเราขึ้น bet เลยดีกว่านะเออขึ้นเป็น bet หกเลยแล้วกันนะเออมา ขอสักสามสิบทีดิ ไหนขอสักสามสิบทีดิดูดิว่ามันจะมามาจริงหรือเปล่ามันจะมาดีหรือเปล่านะเพื่อนเออแล้วดอกนี้ไงเบิ้มเข้ามาอีกเบิ้มเข้ามาอีกจ้าน้องๆสวยงามสวยงามสวยงามหกสิบเอ็ดบาทนั้นเพื่อนเออและดอกนี้ไงยี่สิบแปดบาทเช่นเคยและดอกนี้ไงหนึ่งร้อยเก้าบาท ไอ้เหี้ยแตกดีชิบหาย เพื่อนๆแตกดีมาก เกมใหม่มาดีมากเพื่อนเออใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะ เออดอกนี้ได้สองร้อยสิบเจ็ดบาทเพื่อนโอ้โห กำไรตอนนี้มาสี่ร้อยกว่าบาทแล้ว เอาทุนมาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองเพื่อน เออไอ้เหี้ยห้าสิบบาทหรือเก้าสิบไม่รู้จำไม่ได้นะเพื่อนเออ ก็ดูตามนี้ไปแล้วกันเพื่อนและยังไงดอกนี้และยังไงไอ้เชี่ยมาหน่อยสัตว์สองตัวแล้วเอ้ยโอ้โห ไอตัวนี้แพงสุดนะนี่ไงหกโอ้โหพูดถึงก็มาเลยนานเพื่อนและคูณสามก็มาดอกนี้โอ้โห เกมใหม่ผมว่าแม่งดีนะเพื่อนแม่งแบบมีตัวคูณเยอะๆอ่ะเพื่อนคือแบบชอบมากนะเออดอกนี้ยังไงยังไงล่ะน้องๆยังไงล่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาหน่อยดีเออ ห้าสิบแปดบาทเพื่อนโอ้โห สุดติงแล้วก็นองมาดอกนี้สวยงามหกสิบเก้าบาท ปังปะ ปังปะปังดีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทเพื่อน โอ้โห สุดติงกระดิ่งแมวไปเลยนะเออ สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลยนะเพื่อนๆเออใครที่อายุต่ำสิบแปดปีถ้าดูคลิปผมอยู่ก็ ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะเออไม่ไม่แนะนำไม่เล่นนะน้องๆโอเคป่ะนะเออก็ชวนพ่อแม่มาเล่นกันได้นะบอกว่าเกมใหม่มาดีแค่นั้นแหละแต่ว่าเราต้องดูอัตราการแตกของแต่ละเกมด้วยนะเออ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะน้องๆบอกพ่อแม่บอกแม่มา มาเล่นกันนะน้องเออ ไอ้เหี้ย สวยงามเอ้ย แรงเงียบเอ้ยแต่ว่ามาห้าร้อยกว่าบาทอยู่นะเออเอาทุนมาแค่ ห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อน ก็หมดหมุนกันเป็นที่เรียบร้อยเออ วัดไหม วัดวัดหน่อยไหมมาดิครับมีก็วัดไปเลยนะเพื่อนโอ้เป็นหกด้วยมึงตายโหงเราทีนี้ตายโหงเรานี่เหยียดแมมไอ้หัวโอ้โหไม่มา ไม้แรกไม้สองก็ไม่มาแล้วไม้สุดท้ายเออสวยงามมาแล้ว มาแล้วจ้าน้องๆเออมาหน่อย มาหน่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะคนเอมาหน่อยสวยงาม ไอ้เหี้ยแม่งดีจริงๆนะไอ้พวกเนี้ยไอ้กระเป๋าอุ้ยนี่ไงมันเพิ่มกับต้นไม้นี่คือดีมากปังนั้นเพื่อน สิบ แล้วก็ เดี๋ยวผมลองคูณนี้ สิบหุยเหี้ยแม่งคูณไม่ไหวแล้วแม่งมาเรื่อยๆเลยนานเพื่อนมาเรื่อยๆเลยโอ้โหแล้วดอกนี้ปังเข้ามาอีกนะแล้วหมุนสุดท้ายยังไง แล้วหมุนสุดท้ายนี่ยังไงขอเถอะนะปังปังเถอะเพื่อนๆเออนี่แหละมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เออดูดิตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆป่ะเรื่อยๆนะเพื่อนคือแบบว่าดีมากนะเออถึงจะอันเดียวก็ดีนะถุงเดียวเนี่ย แต่มันทำเงินให้เราหลากหลายเลยนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไรดอกนี้โอ้โหและมาอีกแล้วจ้ะพอจะหมดพอจะหมดไอ้ตัวนี้แม่งมาพอจะหมดพอจะหมดแม่งมาคือแบบว่าดีมากเพื่อนแต่ว่าเวลา bonus time ด้วยนั้นเพื่อน เราต้องดูเวลา bonus time ด้วยเออ bonus time ของผมก็ จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะก็มีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนเออใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเออนะเพื่อน โหและคูณเยอะมากสิบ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 กว่าทั้งนั้นเลยเพื่อนมาดิน้องแล้วคูณเข้ามาอีกเบิ่ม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 เข้ามาอีกเบิ่ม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 อีกไหมเบิ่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 มโอ้โหเป็นไงแล้วหมุนสุดท้ายนี่ยังไง โอ้ย เฮ้ยยังเหลืออีกนี่หว่าหมุนสุดท้ายขอเถอะขอเถอะนะโอ้โห มันอาจจะให้เรามาแค่นี้แหละเอ้ยแล้วบึ้ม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 โอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคูณ คูณหก เก้าร้อยสามสิบบาทเพื่อนโอ้โหกำไรล้วนๆซื้อไปฮะสี่ร้อยห้าสิบบาท กำไรประมาณเกือบห้าร้อยเพื่อน โอ้โหครึ่งครึ่งเลยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนมาก็ เพิ่ม bet กันเลยดีกว่า bet เจ็ดนะเพื่อนขอไถ่ bet ไปเรื่อยๆนะเออขอกดเอไปก่อนนะรอบนี้ นะเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมนะก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะอืม อืม มาแล้วสวยงามมาแล้วจ้ายี่สิบแปดบาทดอกนี้เบิ่มเข้ามาอีกโอ้โหสี่สิบบาท โอ้โหสวยงามสองร้อยสามสิบสี่บาท ข้างนอกยังแตกดีเลยเพื่อน ข้างนอกก็แตกดีเหมือนข้างในแหละเพื่อนเออเป็นไงอ่ะ แตกดีจริงๆสุดปังไม่ไหวเลยดอกนี้ได้มาสามร้อยสิบสองบาทเพื่อนๆปังปานิเย่เลยนะปังปุยมุ้ย ปังเกินปุยมุ้ยนะเออตอนนี้กำไรก็มาพันสองร้อยกว่าบาทแล้วเอาทุนมาแค่ห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆเออ นะ โอ้โหแล้วมาหน่อยเอ้ย มาหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวรอตัวฟรีเอ้ยเฮียไม่ทันแล้วว่ะ ไม่ทันว่ะเพื่อนไอ้เฮียคือแบบว่าแป๊บนึงนะเพื่อนก็คือแบบ มันจะไม่มาให้หน่อยเหรอเข้าฟงเข้าฟรีอะไรเนี่ยฮะ มา ขอหน่อย เดี๋ยวดูถ้าเกิดมีฟรีสักตัวนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อฟรีแล้วเพื่อน bet เจ็ดนี่แหละ นี่ไงเป็นไงอ่ะ ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทวัดไปเลยนะเรายังเหลือ กำไรให้ปั้นอีกหกร้อยกว่าบาทเพราะทุนมาแค่ห้าร้อยเอ้ยห้าสิบกว่าบาทนะเพื่อนเอออย่าไปหวั่นอย่าไปไหวนะเออแล้วมาแล้วจ้ะ แล้วมาแล้วนะน้องๆเออมาหน่อยโอ้โหแต่ว่ามันมันจะไม่มีมันจะไม่มีฟรีในฟรีเข้านะเพื่อน ถ้าเกิด โอ้โหเฮียเอามันเป็นมันน่าจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วแหละเพื่อนอย่าไปสนใจมันเลยนะเออ อย่าไปสนใจมันเลยนะน้องๆสวยงามแล้วดอกนี้ยังไง เบิ่มเข้ามาอีกน้องๆสวยงามจ้าน้องๆโอ้โหและดอกนี้ก้อนทองมาแล้ว คูณเข้ามาเรื่อยๆลูก คูณเข้ามาเรื่อยๆลูกนะเออ มาหน่อย โอ้โหแล้วคูณเข้ามาอย่างนี้ bet เจ็ดจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะเออ bet เจ็ดจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะเออเหี้ยคืออะไร มาหน่อยนะ เชี่ย สวยงามคูณน้อยจังวะเชี่ย บึ้มเข้ามาโอ้โหสวยงามดอกนี้ โจ๊ะโจ๊ะไปเลยนะดอกนี้โจ๊ะโจ๊ะไปเลยโจ๊ะอีก เชี่ยได้หกสิบห้าบาทเองโอ้โหกูไม่น่าเลย กูไม่น่าเลยได้มาสี่ร้อยห้าสิบห้าบาท เชี่ยขาดทุนว่ะเพื่อน ขาดทุนไปประมาณเจ็ดสิบบาทมั้งเออประมาณนี้นะเออไหนก็กดต่อไปเรื่อยมาขอสัก ขอสักสิบหมุนไปเปิดเทอร์โบหน่อยดีวะ เปิดเทอร์โบสักสิบหมุนไปก่อนดีวะฮะ ขอลองหน่อยนะอุ้ยแล้วมาแล้วและดอกนี้ไงอู้ฟรี กูไม่น่าซื้อเลยเพื่อนเมื่อกี้และแจกน้อยด้วย เข้าฟรีเองเลยทั้งนั้น เข้าเถอะนะเออขอดีๆขอดีๆเถอะขอแบบปังๆอ่ะเพื่อน ก็ใครอยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออก็ เข้าฟรีนะเพื่อนโอเคนะ นะก็ลองทักไปถามมาดูแล้วกันนะใครที่อยากเล่นเหมือนกันนะ เออ ก็ น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำสิบแปดปีนะก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะน้องๆโอเคป่ะนะเออ แล้วดอกนี้ยังไงเบิ้มเข้ามาหรือเปล่า เบิ้มเข้ามาอือหือไม่เข้า ไม่เข้าเลยเหรอ มาหน่อยโอ้โหเฮีย เข้าจริงแต่ว่ามันคูณน้อยเพื่อนโอ้โหได้มาสองร้อยกว่าบาทก็ยังดีสองร้อยกว่าบาทก็ยังดีนะโอ้โหแล้วเข้าไปอีกทีเรียบร้อยเพื่อน เข้าอีกแล้วครับพี่น้อง ปังไม่ไหวเลยเพื่อน นะ เออสุดติ่ง นะเพื่อนเออดอกนี้ยังไงคูณเต็มหน้ากระดานมีอย่างน้องกูขอถุงทองก็พอแล้วนะขอถุงทองก็สูงก็พอแล้วนะเออ มาหน่อย นะน้องๆไอ้เชี่ยขอหน่อยเถอะ โอ้โห เจริญบอลเถอะไอ้เหี้ยน้อยกว่าตาเมื่อกี้อีก อ่าเหี้ยไม่เป็นไรหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทนะเพื่อน เราอย่าไป โอ้เหี้ยแต่แม่งแบบเกินไปอ่ะ คือแบบเกินไปจริงๆเพื่อนๆขอสักสิบหมุนไปไอ้เหี้ย สิบหมุนนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวกูจะเพิ่ม bet แล้วนะเพื่อนเดี๋ยวกูจะเพิ่ม bet แล้วนะเออมาหน่อย มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะเพื่อนสวยงาม โหคูณอย่างนี้สุดยอดไปเลยนะ เอ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อนดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนเออได้เรื่องเลยนะสิบหมุนนี่ได้เรื่องเลยนะเพื่อนและคูณมาเท่าไหร่คูณมาเท่าไหร่ แม่ แม่ แม่หม้อหม้อแม่ วัดอีกสักทีป่ะเพื่อน วัดอีกสักทีเลยไอ้เหี้ยแม่งเจ็ดว่ะอ่าผมขอขึ้นเป็น bet สิบละกันกำไรตอนนี้มาพันหกแล้วเออ bet สิบสักสิบหมุนไปนะน้องๆเออ อย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่นอย่าไปไหวนะด้วยโอ้โหแล้วมาเรื่อยๆ bet สิบด้วยดีจังเลยนะแตกดีเกินปุยมุ้ยนะเออแล้วดอกนี้ไงบึ้มก็มาอีกห้าสิบบาทจ้ะน้องโอ้โหดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่นะเพื่อนๆเอ้ยสุดติ่งนะเพื่อนเออสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะเออกำไรมาพันเก้าร้อยกว่าบาทแล้ว โอ้โหแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้องๆโอ้โหสามร้อยยี่สิบบาท โอ้โห เพื่อน สามร้อยสามสิบหกบาทหืม ไอ้เหี้ยตอนนี้กำไรมาสองพันสองร้อยกว่าบาทแล้วเป็นไงเนี่ย เกมใหม่แม่งมาดีจัดเพื่อนๆแม่งมาดีมากเออแต่ว่าเราต้องเวลาดูเวลา กลุ่มวัฒนธรรมด้วยนะกลุ่มวัฒนธรรมก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนก็มีเปอร์เซ็นต์บอกให้ นะว่าแตกเท่าไหร่นะเออ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน ลอง bet ยี่หน่อยดิวะ ลอง bet ยี่หน่อยดิวะฮะ bet ยี่สักสิบหมุนไปเพื่อน ดูดีว่ามันยังมาหน่อยป่ะนะเออไอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ยพันห้าเลยนะ มาหน่อยดิว่าเออ bet สามสิบแม่งไปเลยนะเออมาดิขออีกสักสิบหมุนไป bet สามสิบนะเพื่อน bet สามสิบนะเออเฮ้บเฮ้บเฮ้บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะสวยงามสามสิบหกบาทและดอกนี้ยังไงโอ้โห เฮ้ยมาหน่อยสวยงามแล้วดอกนี้ไงเบิ้มก็มาอีกเบิ้มก็มาอีกสวยงามโอ้โหสวยงามจริงสวยงามมาอีกแล้ววายสองตัวโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบบาทเพื่อน เลยมาอีกสามร้อยบาทโอ้โหดอกนี้แตกปังๆไปเลย เพื่อนๆ ปังปะ ปังนั่นเพื่อนโอ้โหดอกนี้เก้าร้อยสิบสามบาท โอ้โหตอนนี้กำไรมาจะสามพันแล้วสองพันแปดร้อยกว่าบาทแล้ว แล้วมาอีกดอกนี้กูว่ามีกูว่ามีสามพันนะปะโอ้โหไม่เข้าอ่ะ ไหนลองอีกปิดเทอร์โบแล้วสามสิบหมุนนี่เออ นี่ไง มาแล้วจ้าแล้วบึ้มบึ้มก็มาเก้าสิบบาทแล้วดอกนี้ไงบึ้มก็มาอู้ แรกก็มาดีหลังก็มาดีเพื่อนเป็นไงอะเกมใหม่แต่ว่าเราต้องดูเวลา bonus time ด้วยนะ เออ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนแปดร้อยสามสิบสองบาทโอ้ อยากจะร้องไห้เพื่อนเลย ไอ้เหี้ยไม่ห้าหมุนสุดท้ายกูเลิกแล้ว อีกห้าหมุนสุดท้ายยังไงดอกนี้บึ้มเข้ามาเออ บึ้มมาหน่อย ดอกสี่หมุนบึ้ม บึ้ม โบ๊ะบะ โจะโจะไปดิเออดอกสุดท้ายก็เข้า โอ้โห เข้าดิเจียอีกเอ้ย เอ้ยงั้นก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ละกันเพื่อนก็ได้กำไรมา สามพันสี่ร้อย ห้าสิบ กว่าบาทนะเออเพื่อนๆก็ทุนมาห้าสิบแปดบาทโอ้โหเหมือนได้กำไรมา สามพันสี่ร้อย ฟรีๆเพราะมีเศษอยู่ห้าสิบแปดบาทเพื่อน ก็ใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออก็กลุ่มเราก็จะมี เพิ่มอัตราแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนเออก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อนก็สวัสดีครับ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  โอ้ my god.